แ <S an itary> อพิวคัมชีวิลเมษายนพาใครบางคนกลับมาภาพยนตร์รักรายได้เปิดตัวแรงแห่งปีจากผลงานนิยายเรื่องเยี่ยมของเกง่งคิคาวามูระผู้กำกับและแนักเขียนชื่อดังสู่ภาพยนตร์รักที่ทำรายได้เปิดตัวสูงสุดในปีนี้ของญี่ปุ่นล่าสุดหนังสือเอพิลคัมชีวิลขายได้มากกว่า3 5 0 0 0 0เล่ม ก็ได้เติบโตจากหน้ากระดาษสู่จอภาพยนตร์โดยมีเกงคีคาวามูระมาร่วมเขียนบทส่วนผู้กำกับยกให้เป็นหน้าที่ของโทโมคาสุยามาดะผู้กำกับรุ่นใหม่ที่มีผลงานมากมายในสาย MV มีผลงานด้งดังมาแล้วกับเพลงเลมอนของเคนชิโยเนซุและเพลงโกอันทีว e ีมิด a อเกนของอุทดาฮิคารุ มากกำับภาพยนตร์ขนาดยาวเรื่องแรกแน่นอนว่าง,งานนี้ต้องไม่ขาดเพลงประกอบพระเพาะ,เพ,าะเพราะหนังได้ฟูจิคาเซนักร้องขวัญใจชาวติ๊กตอกมาทำเพลงประกอบในชื่อเพลงมิชิเทยุคุซึ่งเป็นผลงานการแต่งเพลงประกอบภาพยนตร์เพลงแรกของเขาคนนี้ความรักที่หายไปแลมเมษาได้พาใครบางคนกลับมา เรื่องราวเกิดขึ้นในเดือนเมษายนจิตแพทย์หนุ่มชุนฟูจิชิโร่รับบทโดยทาเครุซาโตได้รับจดหมายจากอดีตแฟนสาวยังฮารุรับบทโดยนานาโมริเธอผู้เป็นรักแรกของเขาเมื่อสิบปีก่อนได้ส่งจดหมายจากสถานที่ต่างๆที่พวกเขาเคยคุยกันไว้ว่าอยากไปด้วยกันทั้งทะเลสาบอูยูนีประเทศโบลิเวียทะเลเกลือ ที่ถูกขนานนามว่าเป็นดังผืนกระจกที่ทําให้ผืนฟ้าเจรดผืนโลกกรุงปก์กสาธารณารัฐเช็กและไอซ์แลนด์จดหมายนี้สร้างผลกระทบในใจของฟูจิชิโร่ทั้งๆท,ท,ที่เขากําลังจะแต่งงานกับยายโยอิรับบทโดยมาสมินาง,งาสวะสัตวแพทยสาวผู้เป็นคนรักของเขาแต่แล้วยายโยอิกลับหายตัวไป หลังจากที่เขาได้รับจดหมายจากรักแรก้เกิดคำถามขึ้นในใจฮารูเขียนจดหมายมาหาเขาทำไมแล้วยายโยอิหายตัวไปเพราะอะไรสองเหตุการณ์จากคนสองคนแต่เชื่อมโยงกันด้วยสิ่งที่เรียกว่าความรักฟูจิชิโรจะทำอย่างไรและความรักครั้งไหนที่เขาอยากให้กลับมา เอพิวคำชีวิลเมษายนพาใครบางคนกลับมา11เมษายนในโรงภาพยนต์